สวัสดีครับ FC แฟนคลับและพันล้านทุกคนนะครับ วันนี้เจ้าพ่อพันล้านได้มาอยู่ที่ จิ้มจุ่มลาดหญ้าหน้าสหกรณ์ ทำไมล่ะ เพราะเรามาจัดงานอยู่ที่ร้านสหกรณ์กรุงเทพตรงเนี้ยครับ เลยไปหน่อยก็จะเป็นวงเวียนใหญ่นะครับ เห็นทุกคนเขาบอกว่าถ้ามาที่นี่ต้องมาทานจิ้มจุ่มมันขึ้นชื่อมาก ผมก็เลยลองมาดูทั้งเมนูของหมูเนื้อเครื่องในตับ นะ แล้วเดี๋ยวเนื้อย่างแล้วก็ส้มตำอะไรกัน ส้มตำหน่อไม้เดี๋ยวลองดูหมดเลย ดูราคาแล้วก็ ไม่แพงนะครับ ไม่เกิน100อ่ะ80 บาท 40 100แค่นั้นเอง น่าสนใจมากนะ ผมมาจัดงานที่นี่ทีไรก็ต้องมาชิมมาทานอ่ะ เปิดหม้อให้ดู โอ้ หอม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 น้ำจิ้ม ถ้าใครว่างมาแถวนี้ลองมาชิมลองมาทานกันดูนะครับนะเดี๋ยวขอเวลาผมทานก่อนเดี๋ยวดูงานต่อโอเคครับขอบคุณครับ ไส้ ตับ ทานแล้วนะ